ไม่เป็นไรหรอก ช่างเถอะเขาอยู่ได้และฉันก็เลี้ยงได้ฉันช่วยได้สงสารมันฉันเลี้ยงเองได้เนี่ยน่ากลัวนะคะ กลุ่มเยาวชนนะคะที่ไม่ได้เรียนไม่ได้ทำงานแล้วก็ไม่ได้รับการอบรมเนี่ย เราจะเรียกสั้นๆว่านีดเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเวลาที่เราได้ยินคนทั่วๆไปพูดถึงเด็กกลุ่มนี้เขาจะพูดถึงกลุ่มเด็กที่ติดยาเสพติดท้องก่อนแต่งขาดโอกาสในการศึกษาแต่ว่าตอนที่เราลงพื้นที่นะคะที่เราพบก็คือว่ากลุ่มเด็กที่เป็นนีดเนี่ยพบทั้งบ้านที่เป็นปานกลางไปจนกระทั่งบ้านยากจนแล้วก็บ้านร่ำรวย ในขณะที่กลุ่มที่บ้านร่ำรวยเนี่ยคือกลุ่มที่มีบ้านเดี่ยวมีรถสองสามคันอยู่ในบ้าน พ่อแม่เนี่ยคือกางปีกปกป้องลูกของตัวเองว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกช่างเถอะเขาอยู่ได้และฉันก็เลี้ยงได้ฉันช่วยได้สงสารมันฉันเลี้ยงเองได้เนี่ยน่ากลัวนะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็จะบอกว่าพ่อแม่ฉันก็ได้เท่านี้ฉันมองไม่เห็นภาพว่าฉันจะไปถึงตรงไหนได้ เขาก็จะมองภาพตัวเองได้แค่แค่ในในจุดที่พ่อแม่เขาไปถึงได้เท่านั้นเองมันสร้างสิ่งที่เราเรียกว่า fixed mindset เกิดอาการอยู่กับที่ใจมันอยู่กับที่พอพ่อแม่ใจอยู่กับที่ลูกก็คิดว่ามันคงก็อยู่กับที่ตรงนี้แหละมันไปไหนไม่ได้ไงมันก็เลยเกิดอาการรากงอกอยู่ตรงที่เดิมถ้าเด็กไม่ปรับตัวนะคะเขาจะก้าวไม่ทันโลกแล้วเขาก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็จะไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้เปรียบให้เห็นภาพก็น่าจะเหมือนตอนเดินขึ้นภูเขาสมมติเดินไปห้าก้าวแล้วเขาก็หยุดเขามองไปรอบๆแล้วเขารู้สึกว่าเออไม่เดินดีกว่าแล้วในขณะที่ผู้ปกครองที่อยู่ข้างล่างเขาก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกลูกไม่ต้องเดินไปหรอกเหนื่อยพ่อแม่ก็เลี้ยงได้ฉันช่วยได้เด็กก็เดินกลับมาอยู่ตรงเชิงเขา เขาก็จะขาดโอกาสแห่งชีวิตคือมันไปถึงจุดที่เขายังไม่เห็นภาพเลยว่าฉันไปตรงไหนได้บ้างแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิมแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขาไม่จำเป็นต้องไปถึงยอดเขาก็ได้แต่ขอให้เขาไปถึงจุดที่เขาเรียกว่าเขาพอใจและมีคุณค่ากับชีวิตของตัวเขาเองนึกภาพนะคะถ้าเยาวชนเยอะๆเนี่ยต้องเดินกลับมาอยู่ตรงเชิงเขามันก็จะเกิดความแออัดพอวันหนึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองไม่สามารถให้การสนับสนุนได้แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือต้องหาเงินให้ได้อะต้องอยู่รอดให้ได้อะแล้วทางออกทางหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คืออาชญากรรมและยิ่งถ้าเดิมเนี่ยไม่เคยลำบากมาก่อนเลยนะคะหาเงินด้วยวิธีการทางอาชญากรรมเนี่ยเป็นทางหนึ่งที่คนมักจะใช้เป็นทางเลือก เด็กกลุ่มนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วสักวันเขาก็จะกลายเป็นพ่อแม่คน ก็จะทำให้ลูกของเขาก็กลายเป็นกลุ่มนี้ด้วยเพราะว่าทัศนคติมันไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งคุณอยากให้เกิดภาพแบบนั้นไหมล่ะคะ ทุกคนนะคะ ควรจะมีโอกาสได้เห็นคุณค่าแล้วก็ศักยภาพของตัวเองควรที่จะเข้าใจตัวเองถ้าเขามองภาพตัวเองได้ดีกว่านี้เขาจะไปได้ไกลกว่านี้และกำลังสำคัญที่จะทำให้เขาเห็นภาพนั้นก็คือคุณที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองของเขานั่นเองค่ะ